สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH! POR Channel กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆแน่นอนนะจ๊ะคลิปนี้เนี่ยจะพูดเรื่องอะไรเป็นไปไม่ได้เลยนะจ๊ะเพราะว่าตอนนี้ทางฟิลิปปินส์นั้นเขาพาดหัวข่าวอะไรบางอย่างที่แอดรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมใช้คำนี้แต่ว่ายังดีที่มีคำว่า rumor ก็คือคำว่าข่าวลือนะจ๊ะแต่ว่าลือยังไงให้มันแบบมีมูลขนาดนี้เรามาอ่านเนื้อความกันสักหน่อยกันแล้วกันนะจ๊ะซึ่งทางฟิลิปปินส์กับเว็บไซต์ที่ชื่อว่าซักบูอะไรบางอย่างเนี่ยแอดก็อ่านชื่อเว็บไซต์ไม่ได้ออกขนาดนั้นนะเนาะแต่เขาเนี่ยออกมาพาดหัวข่าวว่าลิซ่าจากแฟนหนุ่มที่ถูกลือของ blackpink เปิดเผยเขาคือใครอะไรแบบนี้ พาดหัวข่าวแรงขนาดนี้เราจะไม่สนใจเนื้อข่าวข้างในมันก็เป็นไปไม่ได้ ทีนี้แอดก็เลยอยากรู้ว่าเขาเนี่ยเขียนอะไรถึงน้องลิซ่าแล้วก็คุณเฟเดริกของเรากันบ้างนะจ๊ะ แต่จริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องที่เราเนี่ยพอจะทราบกันมาบ้าง แต่เขามาขยายความแล้วก็มีบางจุดเนี่ยที่แอดอยากจะแก้ไขข่าวให้เขาด้วยเล็กน้อยนั่นเองจ้าอ่ะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกัน แต่ก่อนที่เราจะไปชมเนี่ยแอดขอบอกกันว่าส่วนตัวเนี่ยแอดก็เชียร์คู่นี้มานานให้เขารักกัน แต่ว่าอย่าเพิ่งคิดเยอะนะ เพราะว่าเป็นการเชียร์เฉยๆ ไม่ได้ปัจจัยยัดเยียดให้ทุกคนที่เป็นคนฟังเนี่ยจะต้องมาคิดแบบแอดนะ แอดก็แค่เอาข่าวที่เขาพาดหัวข่าวแล้วก็เขียนถึงน้องลิซ่ากับพี่เฟเดริกเนี่ยเอามานำเสนอให้ฟังต่อกันอีกทีนึงนั่นเองจ้าเผื่อบางคนอาจจะไม่รู้เนาะแต่ถึงแอดจะบ้ายังไงก็ตามทีหรือจะฟินจะจิ้นยังไงก็ตามทีแต่แอดก็ยังมีสตินะจ๊ะอันไหนที่ไม่เห็นภาพชัดไม่เห็นวิดีโอชัดๆเนี่ยแอดก็ยังไม่ confirm หรือฟันเฟิร์มหรือเชื่อขนาดนั้นนั่นเองนะอ่ะเดี๋ยวเรามาอ่านข่าวกันเลยก็แล้วกันนะครับเขาบอกว่าน้องลิซ่าของเราและพี่เฟเดริกเนี่ย CEO Tag Heuer กำลังร้อนแรง หรือจะแปลง่ายๆว่าข่าวกำลังเป็นที่น่าสนใจอะไรแบบนี้ก็ได้นะจ๊ะซึ่งเขาบอกว่าข่าวลือเนี่ยเริ่มต้นขึ้นเมื่อเห็นลิซ่าและอาโนอยู่ด้วยกันที่ปารีสเห็นพวกเขาออกไปและขึ้นรถคันเดียวกันในร้านอาหารเดียวกัน ซึ่งตรงนี้ขอเบรกสักเล็กน้อยนะจ๊ะซึ่งตอนนั้นแอดนำเสนอข่าวไปว่าเขาขึ้นรถคันเดียวกันแต่ก็มีข่าวออกมาหลังจากนั้นว่าปาปารัสซี่เนี่ยเขาออกมาบอกว่าเฮ้ยเขาขึ้นรถคนละคันกันอะไรก็ว่าไปนะจ๊ะตรงนี้แอดก็ไม่ได้เห็นวิดีโอยืนยันว่าเขาขึ้นรถคนละคันหรือคันเดียวกันเนาะแต่เอาเป็นว่าวันนั้นนะเขาดินเนอร์ด้วยกันกับพี่วูดดี้แล้วก็แฟนของพี่วูดดี้แล้วก็คนอื่นๆด้วยนะจ๊ะไปกันหลายคนอะไรก็ว่าไปอะจบประเด็นนี้กันไปแล้วเขาก็บอกว่าแต่ข่าวไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้เพราะเมื่อไม่นานนี้มีคนเห็นทั้งสองคนอยู่ด้วยกันในห้องรับรองส่วนตัวในสนามบินลอสแอนเจลิสทำให้ข่าวลือว่าพวกเขาเนี่ยเป็นมากกว่าเพื่อนที่สนิทกันซึ่งตรงนี้ทางเว็บไซต์เขาไม่ได้เอาภาพเนี่ยชัดๆมาให้ดูแอดก็เลยขึ้นภาพให้ดูว่าลิซ่ากับพี่อาโนเนี่ยอยู่ด้วยกันจริงจ้าแต่มีพี่อลิสแล้วก็พี่กาดโดโนเวนของเราเนี่ยอยู่ด้วยนะจ๊ะไม่ได้อยู่กันแค่2คนเอ๊ะเขียนอย่างนี้มันก็ไม่ถูกต้องเราก็ต้องแก้เป็นจุดๆไปนะนี่เห็นปะแอดก็ไม่ได้บอกว่าบ้าบอถึงขนาดนั้นนะจ๊ะอ่ะส่วนอันต่อมาเขาบอกว่าภาพเนี่ยได้เผยแพร่ในอินเทอร์เน็ตไปเกี่ยวกับลิซ่าอาโนก็จะเห็นทั้งคู่สวมชุดลำลองและมองเห็นลิซ่าเนี่ยยิ้มแย้มแจ่มใสไปที่อาโนซึ่งเอ๊ะไหนยิ้มแย้มแจ่มใสก้มเล่นมือถือทั้งคู่ไม่ใช่หรออะไรเงี้ยเอาอีกแล้วนะจ๊ะอย่าเพิ่งเยอะนะจ๊ะก็ต้องอยู่ในความเป็นจริงบ้างถึงเราจะ ship เราก็ต้องเห็นว่าในภาพเนี่ยเขานั่งกดมือถือเขาไม่ได้ยิ้มแย้มแจ่มใสอะไรขนาดนั้นไม่ได้มีวิดีโอหลุดออกมาชัดๆในตอนนั้นด้วยหรือถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนเห็นสามารถบอกบุญเอสได้นะจ๊ะจะได้ไปกรี๊ดในฝันต่อนิดนึง อ่ะแล้วเขาบอกว่าตามรายงานข่าวบางฉบับ ภาพถ่ายนี้ถ่ายเมื่อวันที่ 31 กรกฎาคม หลังจากคอนเสิร์ต encore bornpink ของ blackpink 2 ครั้งใน MetLife Stadium ในรัฐนิวเจอร์ซีย์มีข่าวลือว่าลิซ่าขึ้นเครื่องบินส่วนตัวของอาโนและไปลอสแอนเจลิสกับเขาอะไรแบบนี้ ซึ่งเรื่องนี้จริงไม่จริงยังไงบอกแอดได้ เพราะแอดรู้สึกว่ามันก็เป็นข่าวลือในช่วงนั้น แต่แอดไม่เห็นเป็นภาพลักษณ์หรือเป็นโอ้โหวิดีโอว่าอย่างงู้นอย่างนี้มีแต่คนลือว่าเขาขึ้นเครื่องบินนู่นนี่นั่นแอดก็เลยยังไม่เชื่อแล้วกันเนาะตรงนี้เพราะแอดไม่เห็นกับตานะจ๊ะอ่ะแล้วเขาก็บอกต่อว่าตัวแทนของน้องลิซ่าหรือบริษัทอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อาโนเนี่ยยังไม่ออกมาตอบสนองต่อข่าวลือดังกล่าวในทางกลับกัน ภาพถ่ายนี้ก็ทำให้แฟนๆต่างฮือฮากันเลยทีเดียว แล้วเขาก็ขึ้นอีกหัวข้อหนึ่งมาเป็นการบอกประวัติของพี่อาโนของเราอีกสักเล็กน้อยเผื่อใครไม่รู้เหมือนแอดบางอย่างก็มารู้เพิ่มเติมในโพสต์นี้กันเลยนะกันนะครับเขาบอกว่าเฟเดริกอาโนคือใครอาโนเป็นบุตรชายของเบอร์นาร์ดอาโนบุรุษที่ร่ำรวยที่สุดของยุโรปจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าของโลกใบนี้ไปแล้วนะจ๊ะณปัจจุบัน ซึ่งพ่อของเขาเนี่ยเป็นประธานและ CEO ของ LVMH ซึ่งเป็นกลุ่มบริษัทสินค้าหรูหราที่ใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งเป็นเจ้าของแบรนด์มากกว่า 70 แบรนด์ เช่น Louis Vuitton Dior Fendi และ Celine เขาเป็นนักการเงินธุรกิจนักลงทุน นักสะสมงานศิลปะ และผู้ประกอบการชาวฝรั่งเศสตั้งแต่ปี 2014 ถึง 2021 นั้น เฟเดริกได้รับปริญญาสาขาคณิตศาสตร์ และคณิตศาสตร์ประยุกต์จาก École Polytechnique อันนี้อ่านตาม Google Translate เลยนะ <laughs> ซึ่งเป็นหนึ่งในมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงที่สุดของฝรั่งเศส มหาวิทยาลัยดังกล่าวมีชื่อเสียงในด้านการสร้างผู้นำด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีระดับโลก ตามโปรไฟล์ของ LinkedIn ของเขา เฟเดริกยังฝึกงานที่ Facebook และ McKinsey and Company เขาพูดภาษาอิตาลี เยอรมัน อังกฤษ และฝรั่งเศสได้อย่างคล่องแคล่ว และสามารถจัดการอภิปรายในภาษาเหล่านี้ได้ทั้งหมดอย่างคล่องแคล่วเช่นกัน ซึ่งงานอดิเรกอย่างหนึ่งของเขาคือการเล่นหมากรุก หรือ kite surf แล้วก็การวิ่งนั่นเองครับ รู้ไหมว่านอกจากกีฬาและธุรกิจแล้วหนุ่มคนนี้ยังรักดนตรีอีกด้วย เขาเล่นเปียโน และแสดงออกถึงความหลงใหลในดนตรีในเวลาว่างทำไมต้องอ่านตรงนี้เน้นๆเพราะว่าน้องลิซ่าของเราเป็นศิลปินก็หลงใหลในดนตรี <laughs> ไม่นะ <laughs> โอเคอะต่อไป หากข้อกล่าวหานี้เป็นจริง ลิซ่าและอาโนจะเป็นหนึ่งในคู่รักที่มีอิทธิพลมากที่สุดในโลก เวลาเท่านั้นที่จะบอกได้ว่าลิซ่ากับอาโนมีการคบหากันจริงหรือไม่ แต่ในขณะนี้ภาพได้เติมเชื้อเพลิงลงในกองไฟอย่างไม่ต้องสงสัยกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะจ๊ะ <laughs> อ่ะนะซึ่งตรงนี้นะก็ต้องบอกว่าข่าวของฟิลิปปินส์เขาก็อัปเดตไปตามจริงนะจ๊ะ แต่ว่าใช้คำว่าแฟนเนี่ยมันอาจจะแรงเกินไป ต้องใช้คำว่าเขามาตามจีบน้องลิซ่าอยู่ แล้วตอนนี้เขายังไม่ได้ตกลงปรงใจกันแบบ 100%จ้ะก็ยังอยู่ในสถานะที่แบบว่า เอาว่าเพื่อนที่ศึกษาดูใจกันก็แล้วกันเนาะ เพราะแอดมองว่ามันเหมาะสมแล้วก็ลงตัวกับสถานะณปัจจุบันจริงๆ แบบเป็นกลางในสถานะของการเป็นข่าวซะมากกว่านะจ๊ะ แล้วก็เดี๋ยวบางคนจะบอกว่าแอดมันไม่เป็นการเสียหายนะถ้าเขาจะเป็นแฟนกันใช่แอดเคยพูดมาหลายครั้งแล้วเขาไม่เป็นการเสียหายเลยจ้าแต่มันก็จะมีคนที่บอกว่าเฮ้ยแอดจะพูดอย่างนี้ไม่ได้นะเขายังไม่มีการเปิดตัวด้วยตัวเองเราก็ต้องให้เกียรติน้องลิซ่าแล้วก็คุณเฟเดริกกันด้วยเพราะเขาเนี่ยยังไม่ได้ออกมาประกาศด้วยตัวเองว่าเขาอยู่ในสถานะแฟนกันเพราะฉะนั้นเราดูจากลาดเลาตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็ต้องพูดว่าเขากำลังตามจีบเนี่ยกำลังดีที่สุดและแอดว่าเขาเป็นเพื่อนที่ศึกษาดูใจกันเพราะว่ามันชัดเจนหลายๆเหตุการณ์จริงๆแล้วเนี่ยในข่าวเขียนแค่นี้มันน้อยเกินไปนะเขาโอ้โหมาเจอกันตั้งแต่ไรแล้วจ้าตั้งแต่ปีที่แล้วยันปีนี้เนี่ยพ่อเฟเดริกของเราพยายามมาเจอเต้าลิสของเราเนี่ยบ่อยแค่ไหนทุกคนก็น่าจะรู้นะจ๊ะอันนี้ก็แค่เหตุการณ์ครั้งหนึ่งยิ่งในช่วงนี้เนี่ยก็มีแบบว่าพ่อเฟเดริกไปกดไลค์ใน IG น้องแมวเลยด้วยซ้ำไปหรือจะเป็นแบบว่าพบกันล่าสุดที่งาน after party ที่ Crazy Horse ที่แอดได้ให้ภาพไปเมื่อวันก่อนก็ตามทีนะจ๊ะหรืออีกหลายๆเหตุการณ์ในช่วงนี้เนาะอ่ะก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็มาให้โปรไฟล์หนุ่มสุดหล่อคนนี้นะจ๊ะเพิ่มเติมเผื่อใครไม่รู้ก็จะรู้ไปพร้อมกับแอดก็มาฝากกันประมาณนี้นะจ๊ะเอาฟินๆกันไปโดยเฉพาะคนทำคลิปตอนนี้ก็ยิ้มแก้มแตกไปแล้วหนึ่งกลุ่ม <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จากกันไปแค่นี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะแล้วถ้าเกิดใครนั่งอยู่บ้านว่างๆก็อย่าลืมนะจ๊ะกดลิงก์ล่างคลิปเนี่ยไปซื้อของ Shopee ที่ร้านเพื่อนของแอดได้และการกดลิงก์ใต้คลิปนี้ก็เป็นการอุดหนุนแอดทางอ้อมกันด้วยนะสนับสนุนคนทำคลิปตัวเล็กๆช่วงนี้กันหน่อยนะจ๊ะไม่รู้วิวหายไปไหนหมดนะเพื่อนๆนะให้กำลังใจแอดกันหน่อยนะครับ
뭔가 걸어 다니면서 이렇게 달랑달랑거리고 막 윙윙윙 막 아, 깜짝이.